ฝันเห็นลูกเต๋า เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความคิดที่จะบุกเบิกสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับ ท่านอาจจะมีแพลนบางอย่างเกิดขึ้นในหัวนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำมันออกมานะครับให้เป็นรูปเป็นร่างได้ในระยะนี้นะครับ เป็นระยะที่ท่านคาดหวังความก้าวหน้า จะเริ่มเปิดใจมองอะไรใหม่ๆในชีวิตนะครับ บางท่านก็อาจจะมีความคิดอยากทำอะไรเป็นของตัวเองนะครับ เช่นทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือว่าเข้าไปสืบทอดธุรกิจของทางบ้านนะครับ หากคนที่ทำงานประจำนะครับ ก็เหมาะกับงานที่จะต้องไปพบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับ นอกออฟฟิศนะครับ งานเซลล์หรืองานประชาสัมพันธ์นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากนักนะครับ ยังต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการมองหาโอกาสความก้าวหน้านะครับ แต่ว่าโอกาสนั้นก็อาจจะยังปรากฏตัวมาไม่ชัดนะครับ ขอให้ท่านพยายามค้นหาให้เจอนะครับ ในเรื่องของความรักคนที่มีคนรักอยู่แล้วก็จะเริ่มมองอนาคตร่วมกัน ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆที่ท่านวางแผนไว้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการจัดการหรือดำเนินการมากกว่าปกตินะครับ ท่านมีโอกาสนะครับ ได้ศึกษาหาความรู้นะครับ หรือว่านะครับมีโอกาสได้เรียนต่อปริญญาโทนะครับหรือการเรียนรู้บางอย่างที่ช่วยให้งานของท่านดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การงานนะครับในระยะนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ แต่เป็นลักษณะงานที่ต้องมีการสั่งสมประสบการณ์นะครับ แล้วก็ท่านเองก็มีโอกาสที่จะได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์นะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ความรักนะครับในช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นนักนะครับ หรือว่าคนมีคู่ก็มีความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดชืดมากสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนคนโสดนะครับก็อาจจะเจอคนที่มีอายุมากกว่า 7 ปี 10 ปีนะครับ หรือมากกว่านะครับ เข้ามาชอบท่านนะครับ ไพ่ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับท่านจะมีความคาดหวังต่อสิ่งต่างๆมากจนเกินไปทำให้รู้สึกว่าชีวิตในปัจจุบันของท่านยังไม่ได้อย่างที่ท่านคิดไว้สักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่ามุมมองของคนอื่นๆนะครับจะมองว่าชีวิตท่านค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ตามนะครับแต่ตัวท่านเองจะรู้สึกตลอดว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านตั้งหวังเอาไว้นะครับทางที่ดีลองปรับเปลี่ยนมุมมองดูนะครับอาจจะทำให้ท่านนะครับ รู้สึกแย่ๆกับตัวเองน้อยลงนะครับในเรื่องของการงานก็อาจจะยังไม่ได้ดังใจท่านนักนะครับ และก็ในช่วงนี้นะครับเจ้านายจะค่อนข้างจุกจิกกับท่านมากเป็นพิเศษนะครับ ดังนั้นควรมีสมาธิและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างๆในเนื้องานนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเอางานกลับมาแก้ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านจะมีความคิดความวิตกกังวลนะครับขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอ่อนไหวและก็น้อยใจคนอื่นง่ายๆนะครับอาจจะต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในที่ทำงานนะครับในเรื่องงานก็จะเหมาะกับงานที่ต้องใช้จินตนาการนะครับหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะนะครับต้องใช้ไอเดียนะครับดีๆนะครับตรงนี้ก็จะเหมาะกับท่านในช่วงนี้นะครับในเรื่องความรักนะครับก็จะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจนะครับในตัวในคู่รักเท่าไหร่นะครับอยากจะใช้เวลาเรียนรู้กันต่อไปนะครับหากท่านที่มีคู่รักอยู่แล้วนะครับก็จะคิดมากกังวลเรื่องความสัมพันธ์นะครับหรือว่าคนรักของท่านช่วงนี้อาจจะค่อนข้างขี้งอนมากเป็นพิเศษนะครับทำให้ท่านรู้สึกต้องตามง้อมากกว่าทุกที หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข3หมายเลข9หมายเลข4หมายเลข11ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข9หมายเลข11